เข้าเกียร์พร้อมออกตัวแต่ไม่เหยียบเบรกทำให้เกียร์พังได้ เพราะอะไร วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ เข้าเกียร์พร้อมออกตัวแต่ไม่เหยียบเบรกทำให้เกียร์พังได้ เพราะอะไร การออกตัวรถที่ถูกต้องคือให้เหยียบเบรกก่อน จากนั้นจึงค่อยๆดันเกียร์ไปที่ตำแหน่งอื่นๆ เป็นวิธีการป้องกันไม่ให้รถกระตุกครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้รถพังไว มีอายุการใช้งานที่สั้นลง และการเข้าเกียร์พร้อมออกตัว แต่ไม่เหยียบเบรก ช่างเคไม่แนะนำให้ทำครับ เพราะจะทำให้เกียร์พัง หรือเกิดการสึกหรอเสื่อมสภาพ และมีอายุการใช้งานที่สั้นลง ทั้งตอนกำลังออกตัว อาจทำให้รถพุ่งตัวแรง ส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงถึงชีวิตได้เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระความรู้ที่ช่างเคนำมาฝาก ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เราได้ทุกช่องทางนะครับ นึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ